ตอนนี้ตื่นมาไม่ได้ถ่ายเลย ลืม <laughs> วันนี้รู้สึกเบาๆนะไม่แต่งหน้าไม่ทำ ทาปากอย่างเดียว ปากต้องแดงมาก่อนจะได้มีแรง ก็ นั่นแหละ ทาปากเตรียมของกิน แต่ไม่มีคัน ไม่มีข้าว มีแต่ขนม ก็เอาขนมปัง ที่แม่กับอีอ้วนเก็บ มาให้ มาให้ The Dog The Gang มันเยอะแยะไปหมดกินไม่ทัน คือจะขึ้นราหมดละ แล้วก็ จะขึ้นข้างบนละ แปดโมงครึ่งละ ไปดีกว่า เดี๋ยวไปสั่งข้าวเอา บาย
น้ำอะไร น้ำส้มสายชูอะไรก็ไม่
วันนี้มากิน ก๋วยเตี๋ยว เดี๋ยวเอากินก่อนนะ แวะร้านกาแฟค่ะ ร้านนี้อร่อย ดูขนมเต็มตู้เลยอ่ะ แต่แม่ไม่อยู่ ถ้าแม่อยู่นี่เสร็จแม่แล้วเนี่ย แม่ชอบกินขนมปังร้านนี้ แต่ถ้าซื้อเก็บไว้แล้วมันจะกลัวมันจะขึ้นรา นี่สมาชิก นั่นปิดหน้า <laughs> อันนี้แหละ กลับแล้วจ้า เติมหางให้ตัวเอง เพราะว่าหางสั้นๆแล้วมันดูแปลกๆ แต่ว่ามัดรวบหมดนั่นแหละ ไปดูน้ำปลากันดีกว่า เราจะได้ติวต่อ มันเป็นอะไรไม่รู้ว่าแต่ว่ามันไม่ได้เป็นสิวไม่ได้เป็นอะไรเลยนะ มันคันๆยุบๆยังไงไม่รู้ อืม หน้าตานี่ก็หาเป็นไม่ทั่วเนาะ ไปดีกว่า เดี๋ยวว่ากัน เหมือนเดิมถึงบ้านเช้า ดูแลบ่อปลารดน้ำต้นไม้ ให้อาหารแกง แปลงร่างแล้ว เอาผมออกอะ แค่นี้ก่อนเดี๋ยวเปียก แกใจเราเต้นตุบๆๆเลย มีเสียงเคาะตรงหน้าต่างหัวนอน ซึ่งเราอะไม่กล้าเปิดม่านดูเอง แล้วก็โทรหา แม่เราแม่ก็ไม่รับโทรศัพท์ เราก็เลยโทรหาตุ๊กตับ ตุ๊กตับรับก็บอกก็ปลอบใจว่าไม่มีอะไร เปิดแล้วก็ตั้งใจเปิดม่าน มันก็มืดเป็นป่าใจยังเต้นอยู่เลย อ่านหนังสือก่อน อาบน้ำแล้วทามาร์กแล้ว เฮ้ย ไม่มีอะไรหรอก ครั้งแรกเลยนะ อยู่มาตั้งนาน ไม่เคยมีเสียงแบบนี้เลย ไอ้สัสไม่ได้เต้นตึกๆนี้ตั้งนาน <laughs> ไม่พอเลย แค่นี้แหละ เดี๋ยวอ่านหนังสือนอนแล้ว ไม่ได้ถ่ายแล้วนะ ฝันดีทุกคน